นี่นะครับ หน่อไผ่ซางหม่นของเราชุดแรก ลองตัดเอาไปชิมดู ว่าจะอร่อยไหมทำเป็น หน่อไม้ต้มเนี่ยครับ อร่อยสุดๆแน่นอนจิ้มกับน้ำพริกกะปิ นี่ ใหญ่มากนะครับ นะ เท่าแขนได้อยู่ ส่วนอันนี้ก็ปล่อยให้มันโตไป นะครับ ผมตัดผมก็จะเหลือตรงนี้ไว้นิดนึง เหลือไว้นิดนึง หน่อนี้ก็ ให้มันโตต่อไป โอเค ได้กับข้าว มื้อเย็นแล้วครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่จะปลูกไผ่ซางหม่นนะครับ ปลูกได้เลยคิดไม่ผิดแน่นอน ได้หน่อไม้ แบบนี้ ไปรับประทาน หน่อเขาก็จะนะครับสีเขียวๆเข้มๆ ตรงยอดมันก็จะออกสีม่วงๆหน่อย แบบนี้นะครับดำๆม่วงๆ ขนเขาก็จะมี อยู่บ้าง แต่ก็ไม่คันนะครับไม่คัน โอเค หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอกลับเอาไปทำกับข้าวก่อนครับขอบคุณครับ นี่นะครับการต้ม ก็ไม่มีอะไรมากต้มเตาถ่าน ใส่ใบยะนาง นี่ครับน้ำจะเดือดไฟแรง แค่นี้ก็พร้อมรับประทานได้แล้ว นี่แหละครับประโยชน์ของไผ่ซางหม่น อร่อยแน่ มื้อนี้